สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ ผมจะชวนพี่น้องมา ทำการสกัด น้ำมันจากเปลือกมะนาวนะครับวันนี้ผมได้ มะนาวมาจากที่ทำงานนะครับโดย ที่ ทำงานคือนายก็ทำกับข้าวนะครับทำเยอะนะครับ ก็เหลือเปลือก นะครับโทษครับ ก็เหลือเปลือกเปลือกมะนาวนะครับซึ่งเขาก็เก็บไว้ให้ผมนะครับวันนี้ ผมจะชวนเพื่อนๆมาทำการสกัด นะครับเน้นคำว่าสกัดนะครับเพราะ ไม่ใช่หมักนะครับคือการสกัดเอาน้ำมันนะครับวิธีการของผมก็คือว่า ในโหลนี้ ในโหลนี้ที่ผม หั่นเปลือกมะนาวนะครับหั่นเปลือกมะนาวเข้าไปแล้วนะครับหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับเพื่อที่จะได้ สกัด ได้ปริมาณเยอะๆเพื่อที่ได้บรรจุเข้าไปในนี้ได้เข้าไปในปริมาณเยอะๆนะครับ และส่วนที่ อันนี้ผมหั่นใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมไม่อยากให้เสียเวลาผมก็เลย ทำการหั่นไว้ก่อนเพราะมันเสียเวลามากนะครับเพราะผมหั่นชิ้นเล็กๆนะครับเนี่ย อันนี้ผมล้างสะอาดแล้วนะครับหั่นชิ้นเล็กๆขนาดนี้นะครับ ส่วนที่สองนะครับ นี่ครับน้ำหมัก อันนี้คือน้ำหมัก เปลือกมะนาวเหมือนกันนะครับเป็นน้ำหมักเปลือกมะนาวที่หมักจากการ หมักด้วยน้ำตาลนะครับแล้วก็เปลือกมะนาวนะครับ หมักไว้นานแล้วอันนี้น่าจะหลายเดือนแล้วนะครับ จะเห็นว่าสีสันเขาสวยงามมากนะครับ เพื่อไม่ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะชวนเพื่อนๆมาดูว่าผมจะทำยังไงนะครับวิธีการของผมก็คือหลังจากที่ หั่นแล้วก็ซอยเป็นชิ้นบางๆเล็กๆเปลือกมะนาวเนี่ยครับเล็กๆเข้าไปในนี้ จนเต็มนะครับอัดแน่นเลยนะครับ จนถึง คอขวดเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับน้ำหมักอันนี้แหละนะครับ พอดีผมถ่ายคนเดียว มือเดียวต้องขออภัยถ้าเกิดว่ามัน เบี้ยวๆสั่นๆนะครับ ผมจะเทเข้าไปเลย นะครับนี่ครับ เทเข้าไปเลย เนี่ยเทไปให้หมดเนี่ยให้เต็มเลยนะครับ เอาละ ให้เหลือช่องไว้นิดนึงนะครับ เหลือช่องไว้นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเขาจะ บวมเพราะว่า ผมอัดแน่นเลยเปลือกมะนาวเนี่ยเพราะเดี๋ยวตอน ผมหั่นให้แน่นๆให้ละเอียดเพื่อที่จะให้มัน อ่าเขาเรียกว่าสกัดได้เร็วขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็ปิดฝา ปิดฝาครับ ปิดพอหลวมๆเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ คิดว่าน่าจะเกิดแก๊สนะครับ ในเปลือกมะนาวนะครับวันนี้ผมมันใช้แค่สองส่วนสองสามอย่างเท่านั้นเองก็คือเปลือกมะนาวเอ้ยสองอย่างอ่าสามอย่างก็คือหนึ่งโหล สองเปลือกมะนาวหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็สาม น้ำหมักที่หมักไว้นานแล้วนะครับ ที่ผมใช้สกัดก็เพราะว่า ในเปลือกมะนาวนอกจากจะได้น้ำมันแล้วเขาจึงมี สารอาหารที่มีประโยชน์ต่อ จุลินทรีย์มากนั่นนั่นก็คือธาตุโพแทสเซียมนะครับซึ่งจะเยอะมากนะครับอยู่ในเปลือกมะนาวนี้นะครับ นอกจากโพแทสเซียมแล้วก็ยังมีตัวอื่นอีกมากมายเลยนะครับแต่ตัวหลักๆก็คือ โพแทสเซียมซึ่ง เจ้าบาซิลลัสที่อยู่ในน้ำหมักเนี่ย เขาชอบนะครับ ส่วนผลจะออกมาเป็นแบบไหน รอติดตามไปพร้อมๆกันเลยนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูว่าผลของการสกัด ด้วยจุลินทรีย์แบบนี้ ผลที่ออกมาจะเป็นแบบไหน รอลุ้น และ รอติดตามตอนต่อไปนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับฝากกด Subscribe นะครับหรือว่าตีตู่ให้ครบจบ ทุก วิถีทางนะครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ